สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ต๋อมแต๋มสิพาพ่อแม่พี่น้องมากิน หมูหันพี่น้องหมูหัน เปี้ยครับ หมูหัน ขายยังไงพี่น้อง บรรยากาศทำกลางบรรยากาศบ้านๆเฮานะพี่น้องอันนี้หนังครับหนังกรอบ มาพี่น้องมาบ่บ่หลายใหญ่ห้างต๋อมแต๋มสิพามากิน หมูหัน น้ำจิ้มก็สิเป็นน้ำจิ้ม สูตรทางร้านนะพี่น้องนี่นี่ เอาบ่หลายใหญ่ห้างพี่น้อง กินหนังก่อน อืม อืม แซ่บใจครับพี่น้อง เสียงอย่างดังกรอบกรอบเลยพี่น้อง ต๋อมแต๋มแวะซื้อข้างทางพี่น้อง ตลาดลงโปะ โอ้ตัวหนึ่งก็ ใส่เอ็มประมาณตัวสองพันพี่น้องผมถามมึงดอก ใส่งี้ก็ประมาณสามพัน อืม เพิ่นก็แซ่บเลยพี่น้อง ต๋อมแต๋มกินอยากเลย จัดเลยพี่น้อง อันมีเตา ฮ้อนๆย่างไปน้ำผิงไฟไปน้ำนะพี่น้องบรรยากาศหนาวๆแบบนี้ เข้าสู่ ฤดูหนาวนะพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพไปเด้อครับเด้อ มาเรื่องมัน ขายงี้บีได้ปะเนี่ย บี หนังกรอบ หมูหันหนังกรอบ แซ่บยังไงครับพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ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  เนี่ย เอาหนังก็มีน้องหนังกรอบ โอ้เขาทางเพิ่นอยู่พี่น้อง เขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามเป็นกำลังใจให้ต๋อมแต๋มนะ เพื่อที่สร้างคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมกัน มื้อนี้ต๋อมแต๋มพามากินหมูหัน อืม อืมจะเป็นเนื้อพี่น้อง โอ้หนังกรอบของเพิ่นนี่ดี อืม โอ้ สปอร์ตไลท์มั้ย เนื้อพี่น้องเนื้อ จำลงไป นี่เจ้า นี่พี่น้องนี่นี่นี่ ขาอย่างงี้เนี่ย สีกลงไปสีกลงไปพี่น้อง อึ๊บ เอา น้ำจิ้ม สุดเท่านั้นเลยพี่น้อง ตอมแต้มกับมากินให้พ่อแม่พี่น้องได้หิวน้ำตอมแต้มน้ำพี่น้องนะ หมูหัน ปีใหม่ว่าสิเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเฮ็ดอยู่บ้าน นี่เสียบคือเพิ่นเฮ็ดบ่ ทำกลางบรรยากาศ ดีมากเลยพี่น้องหลังบ้าน ลมวอยๆพี่น้องลมหนาว ฉีกลงไปขาฉีก ทำยังไงพี่น้อง นี่ตำใส่แก้วพี่น้อง บุยเข้าไป อืม เออแซ่บพี่น้องแซ่บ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  เจ้าครับเจ้า เจ้าของเพิ่นแซ่บด้วยพี่น้อง สูตรทางร้าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ต๋อมแต๋ม มีต๋อมแต๋มกับมากินหมูย่าง หมูหันพี่น้องพิเศษจังไหม มันหยุด อืมหาง กูดูพี่น้องหางเพิ่น อืมจ้วง อืม บ่แซ่บก็ไปหาหมอเลยพี่น้อง ปวดเนื้อมันน่ะ มึบเข้าไป คลิปนี้มึงยังหลายพี่น้อง มากินหมูหันน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ตำแต้มกับมึงยังหลายดอกคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่พี่น้องสวัสดีครับ